ส่ง
ความเย็น
ส่งความ
ทำความเย็นใช่ไหมผลิตน้ำเย็นแล้วก็ส่งน้ำเย็นลงมาที่
ส่งลงมา
เครื่องตัวนี้เขาเรียกว่านี่นะ Air Handling Unit หรือ AHU นะครับ หน้าที่ของมันก็คืออีน้ำเย็นที่ส่งลงมาจากข้างบนเนี่ยมันจะเปลี่ยนน้ำเย็นให้กลายเป็นลมเย็นครับ เป็นลมเย็น แล้วมันก็จะเป่าลมเย็นจากตรงนี้ เข้าไปในห้องนี้ นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีไอ้ท่อที่เราเห็นเมื่อกี้เขาลื้อออกท่ออยู่ตรงนี้แหละนะครับ อันนี้เขาได้จะเปลี่ยนท่อไปแล้วนะครับ มันก็จะส่งจากข้างบนมาไหนวะ นี่ไงข้างบนส่งมาใช่ไหม มานี่นะครับ
โอ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เครื่องมันใหญ่มากนะครับเป็นเครื่องกลต้องมีตู้ control นะครับ
นี่นะคะนี่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ต้องมีตู้ control ไฟ นะครับ ลองเปิดดูไหม
มันถ่าย TikTok เลยอะ ขึ้นไปอย่างเงี้ย ลงมาดิมันจะขึ้นไปได้ไง
เปิดโอ้โหเสียงดังมากนะครับ
ดูดังมากเลยอะ
นี่ยังไม่ทำงานนะ มันก็จะตอนมาทำงานมันจะดังมากนะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าAHU ส่วนใหญ่ข้างล่างนะครับมันจะมี ตัว absorb เพื่อไม่ให้มันสั่น เวลาทำงานมันจะสั่น นะครับเพราะมันมีการเป่าลมเนาะ มันมีการเป่าลมและอีกอันหนึ่งก็คือ พอมันเป่าลมขึ้นไปนะครับไอจุดที่มันสวิงกลับเข้าไปหาห้องเนี่ย ถ้ามันใกล้มากลมมันจะตี ไอตัว เขาเรียกว่าช่องท่อเนาะ
นี่นะคะ
แล้วมันก็จะทำให้ช่องท่อสั่นและเสียงดังนะครับ
งานระบบ
แล้วมันก็จะไปรบกวนห้องประชุมฉะนั้นห้อง AHU เนี่ย ควรจะปิดนะ แต่ห้องนี้เปิดนะ มันควรจะปิดหมายความว่าฝั่งนู้นมันควรจะปิดไม่ให้ความสั่นสะเทือนหรือเสียงเนี่ยมันข้ามเข้าไปในห้องนู้น นะครับอีกอันหนึ่งที่เราต้อง concern ก็คือ เราจะเห็นว่าเครื่อง AHU มันใหญ่เนาะ ฉะนั้นถ้าคุณจะออกแบบระบบเนี้ยแพ็กเกจหรืออีกระบบหนึ่งคือระบบ Central Air เนาะคุณต้องเผื่อห้องไว้ไซส์เนี่ยอันนี้มันห้องเท่าไหร่
สองนะ
2.50 เมตรประมาณ2.50 เมตรถึง3 เมตรยาวเท่าไหร่ฮะ4 เมตร นี่เผื่อไว้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มี space ให้วางเป็นไงฮะ วางข้างนอกได้ไหม
อ่ะ
ก็ได้แต่ไม่สวยเนาะ
แต่ใช่
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันมีระบบไหนนะ
แอปสอง
แขวนผนังใช่ไหมไอ้แขวนฝ้าเพดานใช่ไหมครับเราสามารถเอาอีเนี่ย ไปซ่อนไว้ใต้ฝ้าเพดานได้แต่ต้องสเปคระบบเป็นระบบซ่อนไว้ใต้ฝ้าเพดานนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีจากพื้นถึงฝ้าเพดานอย่างน้อยสัก4 เมตร4 เมตร 50อ่ะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นระบบแขวนฝ้าเพดานเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสักเมตร50ที่คุณจะต้อง มีสเปซทิ้งไว้นะครับฉะนั้นถ้าจะใช้ก็ได้ ตรงนี้คุณก็ต้องไม่ต้องมีห้องเลยคุณก็แขวนไว้ แต่ว่า floor to floor มันต้องสูงหน่อยนะครับ เมื่อกี้เรากดอะไรมาทำไมไม่ทำงาน โอเคมันคงกำลังทำงานอยู่หรือมันอาจจะไม่ทำงานแล้วก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นห้องไงของเรามี2ห้องมี2อันเนาะโอเคถามว่ามีอันเดียวได้ไหมได้นะ ได้ถ้า BTU พอนะครับอันนี้ก็คือเขาคิดว่ามันมี2เครื่องก็ต่อมา2ฝั่งแล้วก็ส่งไว้ที่2ฝั่งเนาะเดี๋ยวไปดูข้างใน
ช่างเขาอยู่มีคนอยู่เข้าไปได้ ได้
ก็น่าจะได้อยู่นะก็จะไม่ได้ทำอะไร